ปันนะบอใกล้ๆนี่ว่าจะไปนะใกล้ๆนี่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไปขึ้นขึ้นขึ้นยี่ปีชงนี่ใกล้ๆนี่เขาคิดว่าไกลเขาเลยหรอเตรียมถ่ายรถเลยวะนี่เหมือนเดียวก็มาเล่นเนาะก็เบาใจสบายดีเบาใจสบายดี่นาะสลีสบายดีนะเจียวอะโดโอ้ปีชงเขาอยู่บ้านบ้านยังไงบั่นนะบอ นี่ล่เนาะลงกส่งสำรลองมันก็บอยื้อยู่ทั้งหนเนี่ยเนาะใช่ะนี่มน้อกั่ไเนาะไม่หล่ะขันยางไม่จะไกดเตพม่เป็นอกไงหอดัดแดดข้าเจ้าข้าเจ้า่งมันคือสิบหอดง่ายเนาะแม่ลว กาจไปังวะต่อไปั่างหากไมคล้ายเครื่องเหมอนันจนตนนี้ที่ทำมาไปต่อไปไงมันระบจริงๆกับใ่นี่ทายางกัย่อย่อลนยหลายน้าที่เท่าไหรโอ้หลกลรักเลยโอ้ลน์รักยได้จะุมาเป็น้อมันสรักแล่นท่านท่นน่กับ่นเดียวประมาณสามท่น่กับ่เดียวประมาณสามหนาที มื head, ่จะงนะขอทั้งแม่เาชิลุงทากันหนไามกันต่ว่าจะก็จะไปใช้กันแนี่เงคับปใจันใจที่เป็นตะก้อตั้งหนาอะไรเนาะนแล้วนแยบหแลนแยบทั้งคุณเขาไปทางไหนบนบอยก่กนี่แหละบรนณบอยกันนี่บมบนบอยนะวันนี้ต้องไปจัดไปเลยจดเข้มข่านอย่างไรเนาะ

ไอ้เลเลยด้เย้ครับเยครับกัข้าไปไปบานยังก่อนลืมลบานสแกงบานสแกงอ๋อผักเสู้ไก่ไดไก่ไดไ่ได้ไก่จลากเข้าไปวันนีแล่นรถเขาเมื่อไ่ไม่ว่ามงกับม้ากัเฝ้า ข่าวปบเหียนนะกันอยกมาจ้ะข่าวปเหียนกรหนงไปบ้าน